ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> นิกกี้มาให้ความรู้เพิ่มอีก คอนเฟิร์มเลยนะ ความรู้นี้ confirm เพื่อที่อยากให้คนที่อยากทำธุรกิจ อะไรดีแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรธุรกิจธุรกิจอะไรดีนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตเราอยู่สุขสบายมีเงินใช้กินดีอยู่ดีแบบเนี้ย อ่า confirm นิกกี้จะ confirm เลยนะว่า ธุรกิจที่ดีที่สุด ก็คือร้านชำ <laughs> ร้านชำนะคะ ก็คือร้านชำดียังไง ดีมากไม่ใช่ดีแค่ดีเท่าแค่ว่าดีดีมากเลยนะคะ ธุรกิจร้านชำดีมากคือว่า คุณขายอะไรก็ได้ตามใจคุณอะนะ มันเป็นอิสระเป็นอาชีพที่อิสระมากแล้วก็ถ้าคุณมีไอเดียอะไรคุณก็ใส่ไปเลยในอาชีพธุรกิจนี้นะ คือมันมัน perfect มาก <laughs> เวลาก็เหลือเยอะเพราะว่าธุรกิจนี้ทำน้อยแต่ได้เยอะ อืม คุณจะขายอ่ะ คุณขายได้ทุกเทศกาลอ่ะ ทุกทุกยุคทุกเทศกาลทุกเศรษฐกิจ ธุรกิจนี้อยู่ได้และอยู่ยงคงกระพันนะคะ <laughs> และนิกกี้ต้องการให้ธุรกิจร้านชำอยู่เคียงคู่ประเทศไทยไปตลอดอยู่ยงคงกระพันเลยนะคะ อืมเสน่ห์ของเมืองไทย อืม และนิกกี้อยากจะบอกว่า อ่าทำไมนิกกี้ถึงจะมา confirm เรื่องที่ เอ่อ ธุรกิจนี้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าธุรกิจนี้ทุกคนทุกคนทุกชนชั้นน่ะใช้สินค้าในธุรกิจนี้ ทุกชนชั้นไม่ว่าจนหรือรวย ไม่ว่าคุณจะหรูหราอะไรขนาดไหน คุณก็ต้องใช้สินค้าในธุรกิจนี้นะคะ อืม คุณ คุณคนรวยก็ต้องใช้สบู่ใช่ป่ะ คนรวยก็ต้องใช้ยาสระผมใช่ป่ะ คนรวยก็ต้อง <laughs> ต้องกินใช่ไหมเครื่องดื่มอ่ะนมอะไรพวกเนี้ยอ้าวต้องกินอยู่แล้ว ต้องใช้อยู่แล้ว แล้วก็มาที่ไหนก็มาร้านนี้ อ่าเนี่ยแหละ คือตอบโจทย์เลย ทีเนี้ย อ่า ได้ทุกชนชั้น ทุกชนชั้น ทุก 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 ทุกวัยด้วย อ่า โอเค ไข่ขายดีมาม่าขายดีจะไปไหนล่ะ คนอ่า คนเงินน้อยจะไปไหนล่ะ ซื้อไข่ดีกว่า ซื้อมาม่าก็ได้อิ่มเหมือนกัน อ่า ผู้หญิงประจำเดือนทุกวัน ก็ต้องซื้อผ้าอนามัย เห็นไหม มันจะเป็นขายได้อยู่แล้วขายดีด้วยนะ ปรับผ้านุ่มทุกวันนี้คนต้องใช้ปรับผ้านุ่มนะคะ ซักผ้าอย่างเดียว เอ้ยไม่พอเอาหอมด้วย อ่า หอมต้องอะไร ปรับผ้านุ่มนะ มาร้านไหน จะซื้อของสินค้าพวกนี้ไปร้านไหน ไปที่ไหน ร้านชำนะคะ อืม เห็นยัง แล้วก็เวลาคนถูกหวย คนเล่นหวยทั่วประเทศเนี่ย เวลาใครถูกหวยนึกนึกอยากฉลองใช่ไหมเวลาคุณถูกหวยนึกอยากฉลองไปที่ไหน ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ไปที่ไหนร้านชำใช่ป่ะอ่าดีไหมล่ะจริงไหมอ่าจะไปซื้อที่ไหนได้นอกจากร้านชำกาแฟกาแฟเนี่ยก็ไปร้านชำพวกก่อสร้างไปไหนก่อสร้างซื้อเครื่องดื่มเครื่องดื่มชูกำลังสปอนเซอร์เอ็มร้อยคาราบาวทิงแดงไปที่ไหนร้านชำเห็นไหมใครหิวข้าวขนมปังไปที่ไหนร้านชำ <laughs> เป็นไง <laughs> อ่าแล้วก็เด็กเราสามารถขายได้ทุกอย่างอ่ะของเล่นเด็กเราก็ขายได้ gift shop เราก็ผู้หญิงเสริมสวยยางรัดผมเนี่ยใช้กันอยู่แล้วใช่ไหมไปที่ไหนร้านชำอืมร้านชำทำได้ทุกอย่างร้านชำขายได้ทุกอย่าง gift shop ของเล่นนะเสื้อผ้าก็ขายได้เครื่องใช้ไฟฟ้ายังขายได้เลยร้านชำอ่ะทำได้ทุกอย่างนะอ่าทุกเทศกาลทุกทุกยุคทุกทุกเศรษฐกิจร้านชำอยู่ยงคงกระพันค่ะไม่มีผลกระทบค่ะไม่มีผลกระทบ <laughs> ขอแต่เพียงแต่ว่าคุณพลิกแพลงตามสถานการณ์ให้ได้อาหารคุณยังขายได้เลยในร้านชำอ่ะคุณขายเฉพาะแต่คุณต้องเลือกทำที่ไม่เหนื่อยมากไม่ใช้แรงเยอะต้อง save แรงนะต้อง save แรงทำน้อยแต่ได้เยอะต้องคิดแบบนี้แล้วตอนนี้นะอย่างเช่นเราไม่ควรทำอาหารทุกประเภททุกอย่างที่เราทำได้เราต้องเลือกเฉพาะบางอย่างที่ได้กำไรดีแล้วก็ไม่เหนื่อยแล้วก็ง่ายสำหรับเราและเราต้องชอบด้วยอืมแล้วเราต้องคิดว่าสินค้าอาหารอะไรที่ลูกค้ากินแล้วไม่เบื่อกินแล้วไม่เบื่อกินแล้วก็ไม่ค่อยเบื่อก็ก็จะมีส้มตำยำแค่เนี้ยเอาแค่นี้ก็พอไม่ต้องเอาอะไรเยอะข้าวก็ไม่ต้องไปทำหรอกเยอะ <laughs> ถ้าใครขยันจริงก็ขายเอาไข่เจียวข้าวกะเพราแค่นั้นนะเสริมไปถ้าใครขยันถ้าใครชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่นิกกี้แนะนำให้เอาพวกเครื่องทุ่นแรงอ่าเครื่องทุ่นแรงช่วยเรานะเช่นเครื่องซักผ้าก็เอามาลงได้เครื่องซักผ้าตู้หยอดน้ำอะไรพวกเนี้ยตู้อบซาวน่าเอามาลงเลยคือธุรกิจร้านชำมันทำได้ทุกอย่าง <laughs> นะคะนิกกี้ชอบมากเลยธุรกิจนี้มันง่ายเราแค่จัดเรียงแค่นั้นแหละนะแค่จัดเรียงแล้วทุกคนก็หยิบเองเราไม่ต้องไปทำอะไรมากแล้วสินค้าบางอย่างถ้าเราคิดว่าเราไปข้างนอกเราว่าอร่อยเงี้ยเราก็ไปซื้อมาแพ็คเองใส่กระปุกนิดหน่อยถั่วลิสงอะไรพวกเนี้ยปลาหมึกขายดีแหนมขายดีเห็นไหมขายดีทุกอย่างร้านชำมาขายผักก็ได้ผลไม้ก็ได้เอามาแพ็คใส่ตู้แช่โอ้ทุกอย่างเงินทั้งนั้นเลยแล้วก็ทุกอย่างทุกคนคนต้องการสินค้าทุกอย่างจะต้องนึกถึงร้านชำแน่นอนร้านชำร้านชำเป็นเป็นหนึ่งเดียว ที่สามารถ ผลิตเงินได้หลายทางแล้วก็ตั้งแต่หัวจดเท้าที่คนทั้งบริโภค ในกินและใช้ส่วนตัวนะคะเรือนร่าง มันร้านชำนะคะ <laughs> มันวิเศษขนาดนั้นเลยจริงๆนะคะอ่านิกกี้บอกแค่นี้นะนั่นมันมันเป็นอะไรที่ดีมาก คนจบป หก ป สี่ก็ทำธุรกิจนี้ได้แค่คุณรักมันและสนใจมันนะคะ ไปแล้วนะคะ